สวัสดีครับ อัปเดตหินตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมา test การใช้งานให้ดู ก็จะเป็นหินแบรนด์จีนนะครับ Lobster Deluxe เบอร์พันเป็น King Size นะครับ ไซส์ใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ สี่ร้อย นะครับ เอามาสำหรับท่านใดที่งบไม่ถึงเพชรจีนไม่ถึงเพชรญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อยากได้หินเบอร์หยาบก็ใช้เบอร์ สี่ร้อย ตัวนั้นได้นะครับ เอามาให้แล้ว ก็จะใช้ test เป็นมีดญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ ไม่มีคมนะฮะ ก็มาดูความไวในการตะไบเหล็กกันเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นก้อนเดียวจบได้นะครับ เหมือนตัวเบอร์พันก้อนสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลตัวนั้นเลยนะฮะแบรนด์เดียวกันนะครับ เกสรคมขึ้นทั่วแล้วนะครับ สลับด้าน โอเค ทีนี้ ทำการเก็บเกสรคมด้วยตัวหินของมันเองนะครับ ด้วยหินตัวนี้แหละ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ รับตามแนวคมเดิม อย่าสวนคม เก็บไปนะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะนะฮะ แค่พอผ่านๆ เดี๋ยวผมไม่ได้เอามีดไปไหนนะ เอาหาผ้ามาเช็ดแป๊บนึง อ่ะโอเค อุ้ยยังเหลือเกสรคมอีกอ่ะ ขออีกสักทีหนึ่งนะฮะ โอเค โอ้ย แล้วก็ผมจะทำการสต็อกแผ่นหนังนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นหนังของประเทศจีนนะฮะก็มีสองสามเกรดนะครับ ลองเลื่อนดูคลิปเก่าๆดูสนใจเป็นหนังตัวไหน สารขัดเบอร์ไหนก็แจ้งมาได้นะครับ สั่งทำได้ ไม้ที่ใช้หลักๆจะเป็นไม้มะค่านะครับ แต่ว่าตัวหนังของประเทศจีนเนี่ยจะใช้เป็นไม้สักนะฮะ กลับมาหวานปกติแล้วนะครับ ก็คุณภาพเดียวกับหินเบอร์พัน lobster นั่นแหละครับ ตัวขนาดไซส์ปกติแหละ แค่มันไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ ก้อนใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง ก็เน้นความคุ้มค่านะครับ เน้นความคุ้มค่า ผมมองว่าตัวนี้เหมาะสำหรับร้านใดๆนะครับ ที่จำเป็นต้องลับคมบ่อยๆ อย่างเช่นเขียงหมูเขียงไก่ร้านแล่ภัตตาคารห้องอาหารโรงแรมนู่นนี่นั่น หรือว่าใดๆก็ตามแต่นะครับ ที่จำเป็นต้องลับมีดบ่อยๆ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วร้านจำพวกนี้จะใช้เป็นตัวหินโป่งหรือหินมันปูนะครับ แต่ว่าหินโป่งหินมันปูเนี่ยมันกินเหล็กได้ค่อนข้างช้านะครับ ก็แจ้งตรงๆ เพราะผมก็ใช้มันปูกับโป่งเหมือนกันนะครับ แต่มันปูกับโป่งจะได้ตรงที่ไซส์มันใหญ่นะครับ มันจะใช้ได้นาน แต่ว่าก็นั่นแหละฮะการกินเหล็กมันค่อนข้างช้าหน่อยก็ใครสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับก็มาอัปเดตให้ดูกันเท่านี้นะครับเบอร์พันล็อบสเตอร์ใครสนใจแจ้งได้นะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์สี่ร้อยตัวนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพชรโรงงานจีนเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคน save งบสุดๆผมน่าจะทำราคาได้ที่ไม่เกินประมาณเลขเจ็ดเลขแปดนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ